สวัสดีครับสวัสดีครับร้าย ร้าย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 สาระ นะฮะ โอเคนะครับเห็นชัดอยู่เนาะนะครับเห็นชัดอยู่ไม่ต้องลงกล้องก็ได้เนาะนะครับ อันนี้นะฮะ ด้านหลังเป็นรูปเสือนะฮะรูปเสือนะครับด้านหน้าก็พลิกขึ้นมาปุ๊บ นี่อย่างนี้เลย นะฮะอย่างนี้เลย นะฮะ ดูปุ๊บก็รู้ปั๊บเนาะนะครับ ก็ เป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญของพระ พระครูบาศรีวิชัยนะครับพระครูบาศรีวิชัย นะครับนักบุญ นักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับผมก็ คือวัตถุมงคลที่เป็นประเภทเหรียญนะ ของครูบาศรีวิชัยส่วนมากก็จะไม่ไม่ไม่ทันนะฮะส่วนมากก็จะไม่ทันรุ่นแรกก็ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ยังไม่ได้ทันส่วนมากท่านจะสร้างเป็นไอ้พระผงมากกว่าพระผงเกศาแบบนี้ซะมากกว่าแต่เหรียญก็ ก็ถือว่าได้รับความนิยมมากรุ่นแรกๆนะรุ่นแรกเลยแต่ว่ารุ่น ถัดๆมาก็ราคาก็ไม่แพงแล้วก็มีการสร้างย้อนยุคกัน หลายวัดหลายวาระนะครับแล้วก็สร้างตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนั่นแหละนะก็แล้วแต่ว่า พิธีไหนนะฮะที่เราที่คนเขา ที่เราถูกใจนะวัดไหนที่เราชอบเราก็เช่าเอาก็แล้วกันนะครับ อันนี้นะฮะเป็นเป็นเหรียญนะครับปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด นะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ออกที่วัด วัดศรีโสดานะครับเชียงใหม่ นะครับวัดศรีโสดาเชียงใหม่ นะครับ ก็ปีพศนะครับก็อยู่ในยุคที่เขาเรียกอะไรมีพระเถระอาจารย์ที่เก่งๆนะครับดังนั้นการสร้างวัตถุมงคลเนี่ย นะครับก็ มีความเข้มขลังอย่างแน่นอนนะครับ ก็ นี่สังเกต สังเกตเสือรูปเสือด้านหลังโอ้ยลงกล้องชัดอีกไหมเนาะเนาะ นี่ เสือ นี่นักบุญแห่งลานนาไทย นะครับข้างหลังก็เป็นรูปเสือ นะครับรูปเสือ หันหน้ามา นี่อย่างนี้ นะครับ ด้านหน้าก็เป็น รูปของ พระครูบาศรีวิชัยนั่นแหละ นะครับ ก็ ส่วนมากคนเขาจะนิยมเหรียญรูปไข่กันนะเหรียญรูปไข่ ของ ครูบาศรีวิชัยนะครับแต่ว่าใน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 คนที่ศรัทธา นะครับในคนที่ศรัทธาก็ก็เห็นคนที่เขาเก็บเก็บเหรียญนี้อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเป็นเหรียญที่ราคาไม่แพง ราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับปล่อยเช่ากันก็ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งไม่เกินเนี่ย ร้อยหนึ่งสองร้อยไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้เพราะว่า วัตถุมงคลของพระครูบาเนี่ยนะครับ จัดสร้างเยอะมากย้อนยุคเยอะมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ราคาก็ไม่แพงยกเว้นจะเป็นเหรียญรุ่นแรกเท่านั้น ที่ราคาแพงมากนะครับผมก็นั่นแหละครับค่านิยมก็อยู่ที่ เขาเรียกอะไรรุ่นแรกๆยุคแรกๆนั่นแหละนะครับย้อนยุคก็ไล่ไปตามวาระไล่ไปตามปีที่ปลุกเสกพระเกจิคณาจารย์ที่อธิษฐานจิตให้อะไรประมาณนั้น นะครับส่วนเรางบน้อยนะครับแล้วก็แขวน เขาเรียกอะไรราคาไม่แพงก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ส่วนมากก็ไม่ทันไม่ทันพระครูบาศรีวิชัยเสกมาอธิษฐานหรอกนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะ นะครับนี่ ด้านหลัง ส่วนมากเราจะเห็นเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ใช่ไหมฮะ ของพระครูบานะครับอันนี้เป็นหลังเสือ นะครับเป็นหลังเสือนะครับเสือก็อุปเทศของเสือก็ ออกไปทาง มหาอุดมหาอำนาจนะมหาอุดมหาอำนาจนะครับก็ ก็เรียกอะไร ผู้คนยำเกรงนะครับผู้คนยำเกรงเสือเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้บ่งบอกถึงเมตตามหานิยมนะใครที่ แขวนนะครับหรือพกเครื่องรางประเภทเสือเนี่ยนะพกเครื่องรางประเภทเสือหรือ นะครับสักเสือ สักสักลายเนี่ยที่เป็นเสือบ้างแล้วก็มีเหรียญนะครับที่มีประเภทหลังเสือต่างๆนะครับหรือ เกี่ยวกับเสือเกี่ยวเกี่ยวกับสิงห์เกี่ยวกับครุฑเนี่ยนะฮะ ก็จะออกไปทางมหาอำนาจซะมากกว่านะครับก็ไม่ได้เมตตานะไอ้อย่างเงี้ยก็เหมาะสำหรับคนที่ คนที่แบบว่าบู๊หน่อยนะบู๊หน่อยแล้วก็เป็นระดับหัวหน้านายกอง ผู้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญพระครูบาศรีวิชัยก็ทำมาส่วนมากก็จะเป็นหลังหลังยันพระเจ้าห้าพระองค์เนาะที่เราเห็นกันนะอันนี้ก็คือน่าจะ ทำมาเพื่อให้ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เขาเรียกอะไรทำหน้าที่ เกี่ยวกับ ทางด้านการปกครองนะครับหรืออะไรที่แบบบูบูหน่อยนะครับก็จะได้บูชาแล้วก็มีมีคุณทางนั้น รู้ได้ไงจะพลังพระหรือวะดิ ก็ไม่ละก็พูดไปตามก็เรียกการอุปเทศการวางยันการ ใส่รูปนั้นรูปนี้เข้ามาในเหรียญนะเห็นไหมพระเกจิบางองค์ก็รูปหมูก็มีนะฮะรูป วัวก็มี รูปหนุมานก็มีรูปลิงก็มี รูปนกก็มีรูปครุฑก็มี นะฮะก็แล้วแต่ว่าท่านจะอุปเทศอะไรเพราะว่าเรียกเรียกวาสนาพระเกจิแต่ละแต่ละองค์แต่ละท่านเนี่ย ก็สำเร็จวิชาต่างๆแตกต่างกันไปนะบางคนก็ เออบางองค์นะฮะบางองค์ก็ สำเร็จ มหานิยมบางองค์ก็สำเร็จมหาอำนาจบางองค์หลายๆองค์ก็สำเร็จคงกระพัน นะครับแต่ว่าที่เขาบอกว่าที่ยากที่สุดนะวิชาที่ยากที่สุดก็คือประเภท หนุนดวงนี่แหละหนุนดวงมหาลาภนี่แหละ นะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไร ก็คือดวงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นที่จะจะเรียกจะช่วยลูกศิษย์อ่ะจะช่วยลูกศิษย์หรือหนุนดวงให้ลูกศิษย์ที่ให้ให้ ให้ได้ลืมตาอ้าปากหรือทำให้ ชีวิตได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็ทำได้เหมือนไม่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 เหมือนกันก็เลยทำให้แบบ การปลุกเสกหรือการ รวบรวมมวลสารที่จะมาทำวิชาทางด้านนี้เขาบอกยากที่สุดก็คือนี่แหละประเภทหนุนดวงประเภทนี่แหละมหาลาภนี่แหละ นะครับผมก็จะประมาณนั้นส่วนที่เป็นพื้นฐานเบสิกนะครับของพระเถระพระพระเกจิทั่วไปก็ประเภทคงคงกระพันเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของ ของพุทธาคมก็แล้วกันนะฮะพื้นฐานของพุทธาคมนะประเภท แคล้วคลาดคงกระพันเนี่ยนะเป็นเบสิกเขาบอกเป็นทุกองค์ที่สำเร็จฌาน สำเร็จอภิญญาก็จะมี แคล้วคลาดคงกระพันเป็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 นสัดส่วนเยอะอะไรประมาณนั้นเนาะนะครับผมเอาพูดป้านจับพลังพระเป็น <laughs> เอาก็ฟังเขาเล่ามานะครับก็ประมาณนั้นนะครับ เอาเหรียญรุ่นนี้นะฮะก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับก็สามารถเจอได้อยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับศรัทธาเอามาแขวนก็ได้ติดรถติดลานะครับก็ มีประสบการณ์อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า หลายๆรุ่นนะครับของของเหรียญของพระครูบาเนี่ยส่วนมากก็ย้อนยุคแหละย้อนยุคก็ยังมีประสบการณ์อยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะด้วยบารมีของ ของพระครูบาศรีวิชัยเนาะ นะครับผมเอาใครที่ชื่นชอบเนาะก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับผมอ่า นะครับก็เป็นหนึ่งในก็เรียกเหรียญเหรียญพระอ่าเรียกเหรียญพระเถระนะเจ้าที่พศก็ลึกใช้ได้อยู่นะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าอยู่ในยุคทองของพระเกจิเก่งๆต่างๆที่อยู่ในยุคนั้นอยู่นะครับส่วน ตัวพระครูบาศรีวิชัยก็โอ้เนาะก่อนปีสองพันห้าร้อยนู่น <laughs> นะฮะไม่ทันท่านหรอกนะครับผมเอาโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ